บุรีรัมย์ค่ะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลที่ตำบลสตึกอำเภอสตึกเริ่มลดลงและแห้งขอดเร็วกว่าปีที่ผ่านมากระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังเกือบ100รายนะคะหลังจากที่ปลาเริ่มกินอาหารน้อยลงโตช้าปัญหาน้ำเริ่มไม่ไหลเวียนทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้ไม่กินอาหารก็ต้องใช้เวลาเลี้ยงจากเดิม120 วันเพิ่มเป็น150 วันต้องเสียค่าหัวอาหารเพิ่มด้วยนอกจากนี้ระดับแม่น้ำมูลที่ตื้นเขินยังส่งผลกระทบกับปลาธรรมชาติจากเดิม120 วันเพิ่มเป็น150 วันต้องเสียค่าหัวอาหารเพิ่มด้วยนอกจากนี้ระดับแม่น้ำมูลที่ตื้นเขินยังส่งผลกระทบกับปลาธรรมชาติด้วยและล่าสุดข้อมูลวันนี้เลยนะคะก็มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้วทั้งหมด3จังหวัดด้วยกันนะคะคือจังหวัดนครราชสีมาสกลนครแล้วก็มหาสารคามซึ่งทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกนะคะได้มีการแจกจ่ายน้ำ 204,000 ลิตรในขณะเดียวกันก็มีพื้นที่ที่ประกาศพื้นที่ประสบภัยหนาวด้วย3จังหวัดเหมือนกันนะคะคุณพลวัฒน์ภัยหนาวจะมีที่แม่ฮ่องสอนนะคะเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเลยซึ่งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกตอนนี้มีการแจกจ่ายผ้าห่มกันหนาว 6,757 ผืนแล้วก็มีเสื้อกันหนาวอีก 15,000 ตัวเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับเห็น